สวัสดีนะคะ วันนี้ดาวก็พามาชมทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเข่งเล็กเหมือนเดิมนะคะ ชุดนี้จะเป็นทุเรียนชุดเดียวกับรอบที่แล้ว เดือนที่แล้วที่ได้ลงคลิปไปนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ ชุดเดียวกัน แค่เราเปลี่ยนไซส์เข่งห่างกันประมาณ 15 วันนะคะ รอบที่แล้วเอามาลงคลิปแล้วก็ขายจะส่งไปหมดแล้วนะคะ ชุดนี้ก็ พร้อมปลูกเหมือนกับชุดที่แล้วแล้วนะคะ ตอนนี้เมื่อรอบที่แล้วอายุของเขาจะห่างกัน 15 วันในการเปลี่ยนไซส์เข่งนะคะ เราก็เลยยังไม่เอาออกมาจำหน่าย ตอนนี้ต้นไม้พร้อมปลูกเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดโปรลดเหมือนเดิม ขายราคาเดียวกันเท่ากันเลยกับชุดที่แล้ว เมื่อประมาณ 1 เดือนนะคะ ชุดนี้เป็นทุเรียนต้นใหม่อายุอยู่ที่ 6 เดือน โตะเข่งละนะคะ ตรงนี้เข่งละ 500 บาทเหมือนกับชุดที่แล้วนะคะ ราคาเท่ากันเลย เพราะว่าเป็นต้นไม้ชุดเดียวกันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้คัดต้นไม้สวยๆทรงพุ่มกระโดงนะคะ ทั้งหมดเลยออกมาจำหน่ายเหมือนเดิมนะคะ ชุดที่แล้วจำหน่ายไป 4,500 เข่งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ชุดนี้ พร้อมปลูกเหมือนเดิม ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเข่งเล็กนะคะ ราคาชุดโปรลดเข่งละ 500 บาทนะคะ ไซส์อยู่ที่ประมาณ 1 เมตรกว่านะคะ ชุดนี้ 1 เมตรกว่าเลย ประมาณ 1 เมตรครึ่งนะคะ1 เมตร 3ถึง1 เมตรครึ่ง1 เมตร 8นะคะ มันก็จะบางต้นก็จะขึ้นไปประมาณ1 เมตร 8แต่ว่าบางต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ1 เมตรครึ่งนะคะ แต่จะส่วนมากจะไม่ต่ำกว่าเมตรครึ่งนะคะ ชุดนี้ตั้งแต่1 เมตรครึ่ง แล้วกันนะคะ เป็น1 เมตรครึ่งเนาะมันจะง่ายกว่าด้วยนะคะ เราจะเอาขั้นต่ำของต้นไม้ ตอนนี้นะคะ ต้นไม้พร้อมปลูกเลย ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองไซส์เข่งเล็กชุดโปรลดนะคะ กระโดงทั้งหมดทุกต้นเลย ชุดนี้อายุ 6 เดือน ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้นะคะ น้องแอดมินก็จะรับออเดอร์อยู่นะคะ ต้นไม้ชุดนี้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลย เป็นชุดเดียวกับรอบที่แล้วที่เราได้ลงคลิปไปนะคะรอบที่แล้วลงคลิปไปแค่ไม่กี่วันต้นไม้ก็หมดเลย 4,500 ต้นนะคะ ตอนนี้ชุดนี้เรามีไม่เยอะนะคะ มีแค่ 2,000 เข่งเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ อีกครึ่งหนึ่งที่มีนะคะ รอบที่แล้ว จำหน่ายไป 4,500 เข่ง ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 2,000 2,000 นิดๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้ชุดโปรลดราคาพิเศษเลยเข่งละ 500 บาท เป็นต้นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง ทุเรียนต้นใหม่อายุ 6 เดือนนะคะ ต้นพันธุ์พร้อมปลูกเลย ดูลักษณะต้นไม้นะคะ เติบโตดีมากเลย ดูรากนะคะ ดูราก ดูลักษณะ รากนะคะ ของเขาจะแข็งแรงมาก ดูโคนต้นอวบนะคะโคนต้นอวบ เป็นต้นทุเรียนใหม่ทั้งหมดเลย ดูยอดที่แตกนะคะ ยอดที่แตกสมบูรณ์แข็งแรงมากเลย ชุดนี้นะคะเลี้ยงแดดอยู่กลางแดดตลอดเลย ต้นไม้ไซส์เข่งจะอยู่กลางแดดนะคะอย่างที่ให้ดูไปด้านหลังตรงนู้นนะคะ เราจะเลี้ยงแดดทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นไซส์เข่ง ตอนนี้หน้าร้านนะคะอำเภอมาบตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขา2นะคะ อยู่ติดถนนเส้นหลักของเราก็มีต้นไม้พร้อมส่งนะคะ ลูกค้าที่ต้องการไปคัดหน้าร้านก็สามารถไปคัดได้เลยนะคะ หน้าร้านต้นไม้สวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้จะเป็นหน้าร้านเลยนะคะลูกค้าที่ต้องการมาคัดหน้าร้านก็สามารถเข้ามาคัดหน้าร้านได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเข่งใหญ่เข่งไซส์ต้นใหญ่1,000 บาทนะคะ ไซส์2 เมตรเลยชุดนี้ เดี๋ยวพาไปดู ไซส์เข่ง500 บาทกันนะคะ ชุดนี้500 บาทนะคะ เราเพิ่งเอามาเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เข่งละ500 บาทดูทรงพุ่มนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกทุกต้นเลยทุกเข่งเลยนะคะ ลูกค้าที่ต้องการนะคะ ชุดนี้ก็สามารถไปคัดหน้าร้านได้นะคะ ตอนนี้พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ร้านปิด1วันนะคะ ร้านปิดวันอาทิตย์1วัน เปิดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์ร้านปิด1วันนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ลูกค้าสามารถไปคัดหน้าร้านได้เลย หลังจากที่เราลงคลิปไปแล้วนะคะ ถ้าหลายวันนะคะถ้าหลายวันประมาณเลย 3-4 วันไปแล้วลูกค้าโทรมาหรือว่าทักเข้ามาสอบถามก่อนว่าต้นไม้ชุดนี้ยังมีอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเข้าไปแล้วต้นไม้จะหมดนะคะ เพราะต้นไม้ชุดไซส์เข่งโปรลดเรามีจำกัด เรามีชุดนี้อยู่ประมาณ 6,000 กว่าเข่งนะคะ ที่พร้อมปลูกนะคะ พร้อมจำหน่ายพร้อมส่ง แต่เมื่อรอบที่แล้วนะคะ ประมาณ 3 อาทิตย์ที่แล้วเราก็จำหน่ายไปหมดนะคะเข่งชุดนี้ จำหน่ายไปหมดแล้ว 4,000 กว่าเข่งก็ลูกค้าออเดอร์กันเยอะมากเลยนะคะ ชุดนี้ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 2,000 นิดๆนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ เข่งโปรลด500 บาท ชุดนี้สวยมากต้นไม้ไซส์ตั้งแต่1 เมตรครึ่งขึ้นไปนะคะไม่เกิน2 เมตรนะคะ1 เมตรครึ่งถึง1 เมตร8นะคะ ประมาณ1 เมตรครึ่งแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางต้นมันจะไม่ถึง2 เมตรอ่ะจะประมาณเมตรครึ่ง เมตรครึ่งไม่ต่ำกว่าเมตรครึ่งนะคะ ลูกค้าที่ต้องการ เข่งชุดนี้นะคะ เข่งชุดไซส์เล็กนะคะ อายุ 6 เดือนต้นไม้พร้อมปลูกสมบูรณ์แข็งแรง ระบบรากของเขาแข็งแรงนะคะ ถ้าอยู่ในไซส์เข่งรากไม่ขดแน่นอนนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้เราเพิ่งเปลี่ยนเข่งได้ประมาณ 1 เดือนกว่านะคะ แต่ตอนนี้ระบบรากในเข่งของเขาพร้อมปลูกแล้วนะคะเนี่ยเราต้องรอนะคะ ต้องรอให้ครบอายุก่อนถึงจะเอาออกมาจำหน่ายได้นะคะ เพราะว่าต้นไม้เมื่อลงคลิปไป3 อาทิตย์ที่แล้วนะคะไซส์เข่งเล็กอันนี้นะคะหมดทีนี้ลูกค้าที่มาออเดอร์ก็ไม่พอด้วยนะคะ แต่ส่วนที่มีอยู่ 2,000 กว่าเข่งตรงนี้อายุไม่ครบนะคะ อายุไม่ครบเราก็เลยอายุเปลี่ยนเข่งยังไม่ครบนะคะ เราก็เลยยังไม่เอาออกมาจำหน่าย ตอนนี้ต้นไม้พร้อมปลูกแล้วนะคะ ลูกค้าที่ต้องการชุดนี้ที่โทรมาหรือว่า จะมาเอาชุดนี้เมื่อรอบที่แล้วไม่ทันตอนนี้เรามีพร้อมแล้วนะคะเรามีพร้อมเลยที่หน้าร้านก็มีนะคะสาขา2อำเภอมาบตาพุดลูกค้าไปง่ายมากเลยนะคะต้นพันธุ์สวยมากเลยชุดนี้ถ้าลงเข่งนะคะถ้าลงกล่องนะคะเข่งเบอร์นี้ลงกล่อง1กล่องใส่ได้1เข่งนะคะ1กล่องยาวต้องใช้กล่อง2เมตรนะคะชุดนี้เป็นกล่องใหญ่กล่องยาวกล่องไซส์เข่งเลยมันจะแตกต่างกับไซส์ถุงนะคะตัวนู้นจะเป็นไซส์ถุงเนาะไซส์ถุงเนี่ยมันใส่ได้เยอะกว่าค่าส่งจะน้อยกว่านะคะ1กล่องจะใส่ได้4ต้นนะคะไซส์ถุงแต่ว่าไซส์เข่งเนี่ย1กล่องสามารถใส่ได้แค่เข่งเดียวนะคะเพราะว่าเป็นไซส์เข่ง ลูกค้าที่เคยสั่งซื้อก็จะรู้ทราบละเอียดตรงนี้ไปแล้วนะคะว่า1กล่องสามารถใส่ได้1เข่งนะคะลูกค้าต้องการชุดนี้ต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองต้นใหม่เลยอายุ6เดือนทรงพุ่มสวยมากกระดุมทั้งหมดทุกต้นเลยเป็นชุดนี้นะคะก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะหรือว่าเข้ามาสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ถ้าใส่กล่องไปรษณีย์1กล่องใส่ได้13เข่งนะคะถ้า15เข่งอ่ะ มันจะแน่นเกินไปนะคะเดี๋ยวต้นไม้จะเสียหายกิ่งของเขามันไม่หักแต่ว่ากลัวมันจะช้ำนะคะเอาแค่13เข่งก็พอ1กล่องนะคะ1กล่องใส่ตั้งแต่1จนถึง13เข่งไม่เกิน13เข่งนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการก็แบบส่งกล่องก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะหรือลูกค้าที่ต้องการ ลงกล่องส่งบริษัทขนส่งเคอรี่ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะลงกล่อง1กล่องก็ใส่ได้1เข่งนะคะเหมากล่องไปรษณีย์ใส่ได้ไม่เกิน13เข่งต่อ1กล่อง ตีรถไปส่งนะคะชุดนี้จะใส่ได้120เข่งต่อ1คันนะคะกระบะรั้วนะคะ อยู่ที่จำนวนต้นนะคะลูกค้าต้องการกี่เข่งก็สามารถสอบถามไปทางไลน์ได้น้องแอดมินเขาก็จะตอบรายละเอียดให้นะคะ หลังจากที่ดาวลงคลิปไปแล้วนะคะเข้าไปสอบถามได้เลยหรือว่าดูต้นไม้แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะลูกค้าเมื่อรอบที่แล้วนะคะก็ได้เข้ามาสั่งซื้อแต่ว่าต้นไม้หมดนะคะตอนนี้เรามีต้นไม้พร้อมส่งแล้วนะคะเลี้ยงเราปลูกเลี้ยงเข่งครบเรียบร้อยตามกำหนดนะคะตอนนี้ก็สามารถสอบถามก็ไปได้เลยทางไลน์นะคะ ต้นไม้ไซส์เข่งนะคะเราก็มีหลายไซส์นะคะแต่ตอนนี้มันก็ทยอยหมดไปเรื่อยๆนะคะลูกค้าที่ต้องการชุดไหนที่ลงไปเมื่อรอบที่แล้วก็ทักหรือว่า add ไลน์มาสอบถามก่อนนะคะว่าต้นไม้ชุดที่ทางร้านเราไป คลิปล่างๆต้นไม้ยังมีอยู่ไหมนะคะเพราะว่าต้นไม้บางชุดก็หมดไปเราก็จะลงคลิปใหม่ๆให้ FC ให้ลูกค้าดูกันเรื่อยๆนะคะชุดนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่เพิ่งคัดต้นไม้ออกมาเมื่อวานแล้วก็ คัดออกมาวางขายแล้วก็ลูกค้าเมื่อวานเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะก็มาคัดเอาไว้เพื่อที่จะส่งในวันพรุ่งนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ไว้วางใจร้านเกษตรยุคใหม่นะคะขอขอบพระคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาสั่งซื้อต้นไม้แล้วก็มาใช้บริการร้านของเรามาตลอดนะคะ6ปีนะคะ6ปี7ปีแล้วที่เราขายออนไลน์ต้นไม้กันนะคะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะลูกค้าที่ต้องการนะคะชุดนี้ก็ ดูต้นไม้ให้ละเอียดก่อนก็ได้ ถ้าเข้าไปขอภาพทางไลน์มันจะล่าช้านะคะ เพราะว่าน้องเอดมินเขารับออเดอร์จำนวนมากหน้าไลน์นะคะเอดมินก็จะมีอยู่แค่4คนนะคะแค่4คนเองนะคะ รับออเดอร์แล้วก็จะต้องรับออเดอร์ทางไลน์นะคะ แล้วก็จะต้องเคลียร์ออเดอร์เพื่อจะส่งของให้ลูกค้า แล้วก็ส่งเลขพัสดุให้ลูกค้าด้วยนะคะ ต้องมาดูในการแพ็คกล่องส่งออเดอร์นะคะ ของลูกค้าท่านไหนเท่าไหร่แบบนี้นะคะ แต่ละวันมันก็จะทำให้การส่งภาพหน้าไลน์ล่าช้านะคะ ลูกค้าที่ต้องการดูภาพทางไลน์จะช้านิดนึงต้องรอให้น้องเขาว่างก่อน เพราะว่าถ้าเราลงคลิปไปแล้วก็จะมีลูกค้าจำนวนมากที่เข้ามาสั่งซื้อนะคะ แล้วต้องรับออเดอร์ตรงนั้นแล้วก็เคลียร์ออเดอร์การจะส่งให้ลูกค้านะคะ เสร็จ น้องเขาก็จะเข้าไป ส่งภาพให้ทางไลน์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าเข้าไปสั่งซื้อก็สามารถพิมพ์เข้าไปหรือว่าโทรเข้าไปสั่งซื้อได้เลย เขาก็จะรวมรายละเอียดให้ก่อนเลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่ต้องการดูภาพทางไลน์ก็ต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเขาต้องเคลียร์ออเดอร์ลูกค้าทุกท่านก่อนนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ หมอนทองทุเรียนหมอนทองเข่งนะคะ เข่งไซส์ นี้นะคะ1 เมตรครึ่งนะคะ1 เมตรครึ่งก็สอบถามเข้าไปได้เลยทุเรียนต้นใหม่นะคะ อายุ 6 เดือนนะคะ ชุดนี้ตอนนี้พร้อมจำหน่ายพร้อมส่งนะคะต้องการกี่เข่งยังไงก็สอบถามเข้าไปได้เลยนะคะ อย่าช้านะคะ เดี๋ยวหมดอีกนะคะ รอบที่แล้วมีลูกค้าที่โทรเข้ามาต้องการเยอะมากเลยไซส์นี้เข่งเบอร์นี้นะคะ แต่ต้นไม้หมดก่อนนะคะ รอบนี้ดาวลงคลิปไปนะคะ ลูกค้าที่ต้องการมาคัดหน้าร้านถ้าเลยไปประมาณ 2-3 วันให้โทรมาสอบถามก่อนว่าต้นไม้ยังมีอยู่ไหมนะคะ เพราะว่ารอบนี้จะน้อยกว่ารอบที่แล้ว รอบที่แล้วอยู่ที่4,000 กว่าต้น รอบนี้อยู่ที่ 2,000 นิดๆนะคะ